สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้เปิ้ลมาขายที่ดินหนึ่งแปลงนะคะ ตอนนี้เปิ้ลยืนอยู่ที่ตำแหน่งของที่ดินเลย แล้วก็อยู่หน้าเขานางพันธุรัตน์นะคะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะ มีเนื้อที่1ไร่2งาน 69 ตารางวานะคะ เดี๋ยวเปิ้ลให้ดูหมุดเขตก่อนนะคะ อยู่มุมนี้ ที่ดินถมแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อแล้วอยากได้ที่ดินที่สูงกว่านี้ก็ถมเอาใหม่นะคะ ขายที่ราคา 1,600,000 บาทนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีต้นหญ้าป่าขึ้นบ้าง ตอนนี้มาไถแล้วนะคะ ไถทำความสะอาดพื้นที่ให้ดูโล่งดูเตียนนะคะ หน้ากว้างของที่ดิน 36 เมตร ยาว 72 เมตรนะคะ มีถนนสาธารณประโยชน์เข้ามาถึงที่ดินเลย และมีไฟฟ้าใช้นะคะ มีประปานะ ประปาแต่ต้องไปขอต่อนะคะ หรือจะใช้น้ำบาดาลก็ได้ ต้องเจาะบาดาลก็ได้ แล้วแต่เรานะคะ เพื่อความสะดวกของเรา โดยที่เราต้องการแบบไหนก็ใช้แบบนั้นค่ะ เป็นโฉนด3ใบรวมนะคะ เป็น1แปลงก็1ไร่2งาน 69 ตารางวาค่ะ อยู่ใกล้กับตัวเมืองชะอำออกไปเส้นหน้าเขาเนี่ยค่ะ ขับรถเลียบถนน เป็นถนนดินนะคะ ไปประมาณ 2 กิโล 500 เมตร ก็ถึงถนนเพชรเกษมแล้วนะคะ เป็นช่วงตรงศาลหลวงพ่อเขาใหญ่อะค่ะ ที่ดังๆของเมืองชะอำเลยนะคะ อยู่เขตเทศบาลเมืองชะอำ อยู่ใกล้กับถนนเพชรเกษมเพียงแค่ 2 กิโล 500 เมตรนะคะ ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นก็ 2 กิโล 500 เมตรค่ะ ใครที่ชอบความเงียบสงบนะคะ อยากทำบ้านสวน หรืออยากอยู่แบบเงียบๆอะค่ะ ไม่วุ่นวายกับใครอะ ลองมาดูที่ดินแปลงนี้นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับหาดชะอำอะ 6 กิโลเมตรค่ะ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ที่เปิ้ลขายทุกแปลงเปิ้ลขายโฉนดครุฑแดงทั้งหมดเลย เวลาหน้าฝนจะดีอย่างนะคะ ก็สามารถจับอึ่งจับกบจับปลาได้นะคะ อยู่กับธรรมชาติเงียบๆ นี่นะคะ เราก็หันมาทางนี้ วิวสวยมากเลย ปลูกบ้านตรงที่ว่าเปิ้ลยืนตั้งแต่ต้นคลิปอะ ตรงนั้นนะปลูกได้นะคะ สวยมาก สามารถเลือกหันหน้าของตัวบ้านไปทางไหนก็ได้ เพราะว่ามัน เนื้อที่มันเยอะอะ ไร่ครึ่งกว่าๆเลย อยู่ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ถ้าวันไหนเราอยากไปเที่ยวบนเขาเราก็ขึ้นไปได้เลยนะคะ ขึ้นบนเขานางพันธุรัตน์ได้นะ เขาก็จะมีทางให้เราขึ้นไปนะคะ ไปเที่ยวไป สำหรับคนที่ชอบ adventure ค่ะ คนที่ชอบอะไรที่มันบุกบุก บุกป่าฝ่าดงอย่างเงี้ยก็ไปเที่ยวกันได้ อากาศดีนะคะ อยู่กับธรรมชาติแหละค่ะ ฝนตกแดดออกแล้วก็มีเขียด มีกบ มีปลาให้เราจับเล่นในทุ่งนาได้ด้วยนะ ชุมมากนะคะกบเนี่ย ดูวิวค่ะ สวยจริงๆเลย ในนี้ก็มีคนอยู่นะ มีคนที่เขาดูแล พื้นที่ตรงเนี้ยอยู่นะคะ ที่เราเห็นบ้านนั่นแหละค่ะ เขาก็อยู่มาหลายปีแล้ว หลายสิบปี 10 กว่าปีได้แล้วนะคะ โอเค ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ